วันนี้ก้อยพามาที่คาซ่าแกรนด์ชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะ มาดูบ้านสวยตกแต่งพร้อมอยู่กันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับก้อย My Property Pro นะคะ วันนี้ก้อยพาทุกท่านมาที่คาซ่าแกรนด์ชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะ หมู่บ้านนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนชัยพฤกษ์นะคะสำหรับบ้านหลังที่ก้อยพาทุกท่านมาชมในวันนี้นะคะ อยู่ที่ซอย 8 ของโครงการค่ะ เป็นบ้านที่มีเนื้อที่อยู่ที่ 70.6 ตารางวา และก็มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ตามก้อยเข้ามาดูด้านในได้เลยค่ะ เชิญค่ะ และนี่ก็คือบริเวณภายในตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเฟอร์นิเจอร์ built-in ทุกอย่างตกแต่งครบสวยงามค่ะ ตรงมุมนี้ก็เป็นมุมของโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ในส่วนถัดมานะคะก็คือห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกนะคะ สามารถที่จะนั่งดูทีวีบริเวณโซนนี้ได้เลยค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นบริเวณสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ จะเห็นบรรยากาศร่มรื่นเขียวขจีตรงนี้นะคะ เป็นบรรยากาศการพักผ่อนสบายๆของบ้านหลังนี้ค่ะ สำหรับเฟอร์นิเจอร์ที่จะได้ในห้องนี้นะคะ ก็จะมีโซฟาขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีในส่วนของชั้นวางทีวีด้านนี้นะคะ มีแอร์ให้ด้วย1ตัว ติดผ้าม่านให้พร้อมเลยนะคะสำหรับกระจกทุกบานภายในบ้านหลังนี้ เราจะติดเป็นฟิล์มกรองแสง เพื่อที่จะลดแสงแดดความร้อนจากภายนอกนะคะ ก็จะทำให้บรรยากาศภายในบ้านเย็นสบาย ลดการใช้แอร์ไปได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ บานกระจกที่เราติดฟิล์มกรองแสงไว้ในช่วงตอนกลางวันนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องปิดผ้าม่านก็ได้ เพราะว่าด้านนอกจะมองเข้ามาไม่เห็นด้านในนะคะ ทำให้บรรยากาศก็จะรู้สึกโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะก็คือบริเวณของห้องน้ำชั้น1ค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราจะตกแต่งออกแบบไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะเราจะมีการ built-in และก็ตกแต่งใหม่เพื่อความเหมาะสมกับการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของใต้อ่างล้างหน้า รวมถึงโถสุขภัณฑ์ของผู้ชายเพิ่มเข้ามาค่ะ ในส่วนถัดมานะคะก็คือบริเวณของครัว ซึ่งจะมีการตกแต่ง built-in ใหม่ บริเวณเคาน์เตอร์ครัวที่ทำขึ้นมาใหม่นี้นะคะ เจ้าของเลือกที่จะใช้สีขาวในการตกแต่ง เพื่อที่จะทำให้มองแล้วดูสะอาดตาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งตู้เย็น เตาไฟฟ้า เตาอบ ฮูดดูดควัน ไมโครเวฟให้พร้อมเลยนะคะ บริเวณถัดมาก็คือบริเวณของครัวไทยค่ะ สำหรับโซนครัวไทยนอกจากจะมีอ่างล้างจานนะคะ บริเวณนี้ก็จะทำเป็นโซนของการซักล้างด้วย ตรงนี้ก็จะวางเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า พร้อมที่จะเดินไปตรงประตูด้านข้างด้านนี้นะคะ ที่จะออกไปตากผ้าด้านนอก แล้วก็สามารถที่จะเดินไปหลังบ้าน และก็บริเวณรอบๆบ้านได้ค่ะ เรากลับมาดูบริเวณครัวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเตาไฟฟ้า ฮูดดูดควัน รวมถึงตู้เก็บของต่างๆนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ต้องการเก็บข้าวเก็บของทุกอย่างเข้าไปในตู้ เพื่อที่จะทำให้บ้านดูสะอาดเรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือกิมมิคอย่างหนึ่งของห้องครัวนี้นะคะ เป็นเชลฟ์เก็บของไม่ว่าจะเก็บอุปกรณ์เครื่องปรุงต่างๆ รวมถึงอาหารแห้งนะคะ ใส่เข้าไปในตู้นี้ แล้วก็เลื่อนเข้าไปปิดไว้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามค่ะ สำหรับครัวของบ้านหลังนี้นะคะ จะผ่านการใช้งานน้อยมากๆ จะเห็นได้ว่าสภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยค่ะ สะอาดสวยงามมากๆ ถัดจากห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นบริเวณของ ตู้เก็บของใต้บันไดนะคะ ก็คือขวามือนี้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นไปดูชั้น2กันค่ะ บันไดบริเวณชั้น2นะคะ จะเป็นบันไดที่ปูด้วยพื้นไม้อย่างดีค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะมีการติดผ้าม่านให้ทั้งหลังเลยค่ะ ในส่วนบริเวณนี้ก็คือบริเวณที่พักเท้าของทางขึ้นบันไดระหว่างชั้น1ไปชั้น2นะคะ ในส่วนของชั้น2นะคะ จะมีห้องนอนทั้งหมด3ห้องนอนค่ะ เรามาเริ่มกันที่ห้องนอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนแรกที่เราพามาดูนะคะ ห้องนอนนี้นะคะจะปูด้วยพื้นไม้ แล้วก็จะมีแอร์ให้ด้วย1ตัวค่ะ บริเวณหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างบานกระจกนะคะ สามารถที่จะมองวิวได้ถึง2ด้านค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ ก็คือบริเวณห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนเล็กทั้งสองห้องนะคะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะมีบริเวณอ่างล้างหน้า แล้วก็มีสุขภัณฑ์ รวมถึงเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการแยกห้องน้ำเป็นโซนเปียกโซนแห้งค่ะ สำหรับห้องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ เราจะมีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งไว้ให้พร้อมสำหรับใช้งานค่ะ จะมีเตียงให้ด้วย แล้วก็มี built-in ตู้เสื้อผ้าให้นะคะ นี่ค่ะ บริเวณห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่ง ห้องนอนนี้นะคะ จะมีแอร์ให้ด้วย1ตัว แล้วก็จะติดตั้งผ้าม่านให้ด้วยนะคะ พื้นปูด้วยพื้นไม้ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งให้พร้อมที่เข้าเซตกันกับเตียงและก็ตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ รวมถึงจะมีชั้นวางทีวี แล้วก็มีทีวีให้ด้วย1เครื่องค่ะ ทีนี้มาถึงบริเวณของ Master Bedroom แล้วนะคะ ก็คือบริเวณของห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้พร้อมเลย ด้านขวามือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าสีขาวขนาดใหญ่นะคะ มีแอร์ให้1ตัว มีโต๊ะเครื่องแป้ง รวมถึงเตียงขนาด king size ที่สวยงามเลยทีเดียวค่ะ นี่คือบริเวณของห้องนอนใหญ่นะคะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ จะมีระเบียงสามารถที่จะเดินออกไปรับลมชมวิวด้านนอกได้ค่ะ บริเวณปลายเตียงจะมีตู้โชว์เพื่อที่จะเก็บของและก็วางทีวี พร้อมกับทีวีให้ด้วย1เครื่องค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นระเบียงที่เราสามารถที่จะเปิด ประตูบานกระจกนะคะ ออกไปรับลมบรรยากาศเย็นๆด้านนอกได้นะคะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นอีกหนึ่งโซนก็คือโซนของ walk-in closet นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่สามารถที่จะเก็บเสื้อผ้าได้แบบจุๆเลยทีเดียวค่ะ ถัดจาก Walk-in Closet ก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำนะคะ บริเวณห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ที่ตกแต่งไว้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ จะมีอ่างล้างหน้ากระจก รวมถึงแบ่งออกเป็นบริเวณของโซนอาบน้ำนะคะ ในส่วนของโซนอาบน้ำจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้พร้อมนะคะ แล้วก็จะมี partition กั้นเพื่อที่จะไม่ให้เวลาที่เราอาบน้ำ น้ำเปียกกระเด็นไปยังอีกโซนหนึ่งค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือบริเวณของพื้นที่ชั้น 2 ค่ะ เป็นห้องนอน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำในส่วนด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีอีก 1 ห้องน้ำด้านล่างค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะกำลังมองหาบ้านในโซนของชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะนะคะ เป็นบ้านพร้อมอยู่ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ก็สามารถที่จะติดต่อนัดหมายก้อยเข้ามาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ได้เลยนะคะ หมู่บ้านคาซ่าแกรนด์ชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะค่ะ สำหรับหมู่บ้านนี้นะคะจะมี fitness room jogging track และก็ติดตั้งสัญญาณกันขโมยในตัวบ้านทั้งหลังเลยค่ะ ส่วนโครงการนะคะจะมีรั้วรอบสูงถึง 3 เมตรเลยนะคะ แล้วก็จะมีการติดตั้ง CCTV บันทึกการเข้าออกบริเวณซุ้มโครงการค่ะ หมู่บ้านคาซ่าแกรนด์ชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะจะอยู่ติดกับถนนใหญ่ชัยพฤกษ์นะคะ ห่างจากทางด่วนขั้นที่ 2 อยู่ประมาณ 6.5 กิโลเมตร สะพานพระราม 4 ประมาณแค่ 100 เมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับ Impact Arena แค่ 6 กิโลเมตร เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือบริเวณรอบๆบ้านค่ะ ยังคงมีพื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ ที่สามารถที่จะทำเป็นเรือนพักเรือนรับรองตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ก็จะทำเป็นที่สำหรับนั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีหลังคาให้ด้วยเพื่อที่จะป้องกันฝนเวลาหน้าฝนนะคะ ฝนก็จะตกลงมาแต่ว่าก็จะไม่เปียกนะคะ นี่คือบริเวณหลังบ้านค่ะ บ้านหลังนี้บอกได้เลยค่ะว่าเจ้าของดูแลอย่างดีเลย แล้วก็ให้แม่บ้านคนสวนเข้ามาทำความสะอาดทุกๆสัปดาห์ค่ะ นี่คือบริเวณโซนนั่งเล่นนะคะ เป็นบรรยากาศชิลๆสบายๆค่ะ ถ้าท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านพร้อมอยู่ ก้อยแนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะ รับรองถูกอกถูกใจและก็ประทับใจคนที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมแน่นอนค่ะ ในส่วนของพื้นที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้ 2 คันภายในบ้านภายในร่มนะคะ และพื้นที่ตรงนี้ก็คือบริเวณส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะ จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็มีฟิตเนสให้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าทำเลของโครงการที่นี่นะคะ เป็นทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ อยู่ติดกับถนนใหญ่ชัยพฤกษ์ และก็สามารถขึ้นสะพานพระราม 4 ได้เลย ใกล้กับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ Impact Arena เมืองทอง ในส่วนของการเดินทางสะดวกสบาย มายังถนนแจ้งวัฒนะ ถนนราชพฤกษ์ ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สายสีชมพูนะคะ แล้วก็รถ MRT ส่วนต่อขยายสีม่วง ทางด่วนแจ้งวัฒนะ และก็สนามบินดอนเมืองค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังต้องการฝากขายบ้านที่ดินคอนโด หรืออาคารพาณิชย์ โรงงานอุตสาหกรรม ก็สามารถติดต่อนัดหมายก้อยเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ เพื่อที่จะให้ก้อยเข้าไปวิเคราะห์ราคาและก็ทำการตลาดให้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ทุกท่านได้ชมบ้านหลังนี้แล้ว ถ้าท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านอยู่ในโซนของแจ้งวัฒนะ โซนของชัยพฤกษ์นะคะ ก็สามารถติดต่อนัดหมายก้อยเข้ามาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ก้อยขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม Koy My Property Pro ด้วยนะคะ มาดูกันว่าครั้งต่อไปก้อยจะพาไปชมที่ดินหรือบ้านสวยๆแบบนี้ที่ไหนนะคะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ